สวัสดีนะครับ นักบินอวกาศจากนาซาทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันจะไปอวกาศ แล้วขาดอากาศตาย เกมมิ่งเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เราจะไปนอกโลกก็ผมด้วย jetpack กันเว้ย กับเกมเกมนี้เลย Jetpack Jumpers เกมนี้เป็นเกมแนว simulator นะครับ เพียงแค่ให้เราก็ผมใช้ jetpack อันแสนกระจอกงอกง่อยของเรานะครับ บินไปทั่ว map เว้ย พอเราบินเสร็จปุ๊บเนี่ย ยิ่งไกลเรายิ่งจะได้เงินใช่ไหมพอเราได้เงินนะครับ ก็เอาเงินมาอัพ jetpack แค่นี้เอง แต่สิ่งที่น่าสนใจของเกมเกมนี้นะครับ ก็คือผู้สร้างเกมเกมนี้ The Gang Stockholm เขาเป็นผู้สร้างเดียวกันกับเกม Strongman Simulator เว้ย ซึ่งผลงานล่าสุดของเขาก็คือเกมที่เรากำลังจะไปอัดนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเกมนี้จะแดกเงินไม่ใช่ เกมนี้จะสนุกมากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน Oh my god guys what is that Wow <laughs> เดี๋ยวมันเล่นยังไงวะเนี่ย แล้วคือตัวกูตายเหรอหรือว่ายังไง ว้าวคุณผู้ชม Oh my god guys ดูนี่ระยะทาง 200 ได้เงิน 20 ว้าว guys ไล่วงเขียวๆนั่นมันคืออะไรวะ ว้าว โอ้ มันเป็น speed คุณผู้ชมเราสามารถกระโดดได้หนึ่งครั้ง ว้าว โอ้โห มันน่าจะเป็นเกมแบบทรมานตัวกูซะมากกว่านะครับ ระยะทางไกลกว่าเดิม 671 ได้เงินมา 67 New High Score คราวนี้ผมก็พอรู้วิธีการเล่นแล้ว แล้วดูคนอื่นดิ ทำไมคนอื่นเวลามันพุ่งมันไกลจังวะ แล้วดูตัวกูว้าวแม่งก็หน้าทิ่มแล้วกูก็ตายนะครับ ไม่ไปไหนเลย โอเค เราเจออัปเกรดแล้วคุณผู้ชมครับ อัปเกรด อัปเกรดแค่ครั้งเดียว What the heck และนี่ wow guys โคตรหล่อเท่ Oh my god อ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อน กูอัปเกรดมาแล้วกูต้องหล่อเท่มากกว่าเดิม yeah กระโดดได้หนึ่งครั้ง โอเค โคตรกระจอกเลย กูเกลียดชีวิตตัวเอง เย้กระโดดโว้โห มึงกระโดดข้ามอีกแล้วไม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระจอกจังเลย ทำไมมันกระจอกได้ขนาดนี้ผมไม่เคยได้ gem เลยเว้ย ผมอยากจะรู้ว่าถ้าผมได้ gem เนี่ย ผมจะได้อะไร yes ได้มา10 gem แล้ว เก็บ gem ด้านข้างตรงนี้ มึงเลยอีกแล้ว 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 เอา gem เอา gem มึง อย่างน้อยๆฉันก็อัปเกรดกระเป๋าฉันได้ บวก power ไปนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมหลับตาผมไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไม่ได้ซื้ออะไรทั้งสิ้นสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนั้นเป็นภาพลวงตาเว้ย หลับตาเร็ว มันเป็นภาพลวงตามันไม่มีอยู่จริงคุณผู้ชมใช่นะครับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตะกี้ไม่มีอยู่จริงครับผมคุณตาฝาดนะครับคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งสิ้นแล้วคือกูเติมซื้อไปแล้วมันไม่ได้ทำให้ตัวกูแข็งแกร่งขึ้นเลยเราอาจจะได้เงินเยอะมากขึ้นกว่าเดิมใช่เราได้เงินเยอะมากขึ้นโอเค ก็ยังดี ฮึบกระโดดเนี่ยมันเลยมันควบคุมอะไรไม่ได้เห็นไหมแทนที่ผมจะได้เพชรผมก็ไม่ได้นะครับ get nothing ร้องไห้อยู่ที่บ้านแล้วดูดิตัวกูมีแบบถอยหลังกลับมาด้วย <laughs> แทนที่กูจะแบบไปได้ไกลๆมึงถอยหลังกลับมาแล้วกูได้คะแนนน้อยเลยนี่แหกตาดูถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้ gem แต่ฉันได้ jetpack อันใหม่ โคตรหล่อเท่ มีพลังไปไกลมากกว่าเดิมนะครับอย่างน้อยๆอยากจะได้ gem อ่ะนะครับผมจะได้เอาไปซื้อไอ้ trail ตรงนี้นึกออกป่ะซื้อ trail เนี่ยมันเลยเนี่ยมันเลยหมดเลยนะครับไม่มีเหลืออะไรทั้งสิ้นกูกระโดดได้2รอบโอเค มันได้สกอร์แบบระยะทางใหม่เว้ยแต่ผมไม่ได้ gem กูอยากได้ gem เอาจริงอยากได้ gem มากๆฮึบกระโดดกระโดด gem yes 20 gem ว้าวจบแล้วชีวิตกู นี่ได้มาแล้ว100 gem ฮ่าฮ่า ซื้อเลย อะไรเนี่ย common เราจะมีโอกาสได้เงินบวก5% อัปเกรด อัปเกรดนี่ jetpack ของผมไปได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมเดี๋ยวดูนะ กระโดดหนึ่งเก็บตรงนี้ได้จัมป์อีกหนึ่งสุดยอดมากคราวนี้กูไปไกลมากๆแล้วโอ้โหเก็บอะไรไม่ได้สักอย่าง nice job คือมันไปได้ไกลเว้ยแต่คือกูไม่ได้อะไรติดตัวกลับมาเลยคุณผู้ชมชิบ รอดตรงนี้ไปได้ มึงลอยทำไม เรียบร้อยเข้าตรงนี้ไม่เข้าอีกแม่งว้าวโอ้โห กระโดดอีกหนึ่งทีโอ้โหเข้าไหมเข้าเต็มๆคุณผู้ชมครับ ต่อชีวิตไปได้นิดนึงคือมันควบคุมลำบากอ่ะผมอยากจะควบคุมแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันควบคุมไม่ได้เลยนะ เฮ้ยผมสามารถกระโดดได้3รอบเว้ย1ชึบ กระโดดอีก1 <laughs> กระโดดอีก1เข้าไปมันเลยเฮ้ยแต่จะว่าไปคุณผู้ชมดูผมมีเพชรเยอะแล้วนะ240ปลดล็อกด้วยเงิน150 gem บวก coin 10% มันเป็นแค่เอฟเฟกต์อย่างเดียวเองอะ โอเค ไปได้ไกลกว่าเดิม yes ไปได้ไกลกว่าเดิมอย่างงี้ดิวะ ปึ๊บกระโดด แล้วกระโดดครั้งเดียวจะไป map ใหม่แล้ว map ใหม่ yes ไป map ใหม่อะ map ใหม่แล้วไปได้ไกลมากโอเค โห 3,200อย่างงี้เดี๋ยววะเหลือกระโดดอีก4รอบกระโดด มึงเอ้ยไปไกลๆเลยโอ้โหว้าว dude กูหย่อนลงลาวากระโดดขึ้นมาไม่ได้ด้วยตกทีคือตาย โคตรยากมันคืออะไรนั่นน่ะขี้โกงเหรอฮะ โอเคมาทางนี้ไม่ โอเค dude กระโดด ไม่อะเข้าสีเขียว dude กูบอกมันเข้าสีเขียว โอ้ my god กูเกลียดเกมนี้คุณผู้ชมกูเกลียดเกมนี้มากๆซ่อเฮ้ยกระโดด แม่งหมดโอ้โห ได้กระโดดเพิ่มอีกครั้งหนึ่งเยี่ยม ไปทางนี้เอากระโดดเพิ่มเอากระโดดเพิ่ม กระโดดเพิ่ม หมดแล้วลงลาวาย <laughs> นี่มึงให้กูผ่านยังไงวะเนี่ยโคตรยากเลยอะว้าวยังจะเข้าสักวงหนึ่งแม่งไม่เข้าสักวง รอดไปได้แบบเท่เนี่ยแล้วเวลามันชนอะไรทำไมมันต้องหมุนแบบนี้ด้วยวะ ผมบอกเลยนะว่าผมเกลียดการหมุนแบบนี้มากมันทำให้เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยเว้ยลงลาวาไปซะจริงๆตัวมึงนั้นไร้ค่าละ เยี่ยมตะกี้ไปอัปเกรดมาแล้ว yes ไกลมากไม่มันจะบังกู กระโดดข้ามได้ไหมลงลาวาอย่างเงี้ยลงลาวา อึ๊บ ไปตรงปล่องภูเขาไฟเร็ว เอาดิ เอาดิโอ้โหเป็นแบบใหม่เลยอย่างงี้สุดยอดมากนี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ว้าวตกน้ำอีกแล้ว นี่แต่ผมมาไกลมากเลยนะ high score เลยอะ ถามว่าผมทำยังไงเหรอผมทำแบบนี้นะครับเราพยายามนะครับอย่าให้ตัวเราเว้ย แตะพื้น แล้วเราก็พยายาม กระโดดแบบนี้ไปเรื่อยๆเพียงแค่นี้เราก็ได้ new high ใหม่โอเคไม่ได้ new high ใหม่ละ กูอัปเกรดมาแล้วเนี่ยเต็มที่เลยมึงอะ กระโดดได้6รอบ กระโดดมึงจะข้ามไปทำไมกระโดดอีก3รอบ อีกแล้ว เข้าไหมเยี่ยมเข้าไปเต็มๆมาเข้าไปเต็มๆมาอย่าลง อย่าลงโอ้โหไป map ใหม่แล้วไป map ใหม่แล้วจังหวะนี้กระโดดอีก1รอบโอเคกูยอมแพ้ ใช่ยอมแพ้แล้ว เรียบร้อยผมอยู่พร้อมกับเจ้าหมอนี่นะครับเอาจริงมันก็เกือบตันแล้วนะ ผมว่าผมพอใจแล้วเนี่ยเอาจริง เทพเกินอะนึกออกปะ คนอะไรมันเทพได้ขนาดนี้วะผมไม่เคยเติมสักบาทคุณผู้ชมปิดเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้ผมไม่เคยเติมนะครับ Oh my god guys no โอเค โอเคกระโดดหมดหรือยังหมดแล้วกระโดดหมด อ้าว God มันที่เดิมเลยไหมเนี่ยมันที่เดิมเลยไหม หรือว่า new high new high เพราะว่าศพผมอยู่ตรงนี้ นี่น่าจะเป็นอัปเกรดครั้งสุดท้ายของผมละ โอเค อัปเกรดไปนะครับ เรานั้นไม่สามารถปลดล็อก jetpack ที่ดีกว่านี้ได้แล้วเว้ย นี่เป็นขั้นสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม แสดงว่าจรวดอันนี้จะต้องดีมากๆ นึกออกปะเดี๋ยวลองดูนะ ไปได้ไกลกว่าเดิม กระโดด กระโดด กระโดดมันดีกว่าเดิมยังไงเนี่ย กระโดด น่าจะไปได้ไกลกว่าเดิมอะไปได้ไกลกว่าเดิม โอเค กระโดดกูหมดแล้ว โอ้โห โดนต้นไม้เต็มๆ คือ boost อะสำคัญมากๆผมคุณผู้ชมในเกมเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณก็ผมไม่กระโดดเอา boost เลยเนี่ย คุณจะไปได้ไม่ไกลเว้ย เอา boost yes oh my god ไปได้ไกลมาก โอเค ไม่ไกลแล้วคุณผู้ชม สิ่งกีดขวางครับผมทำให้ฉันนั้นไปไม่ถึงฝั่งฝัน กระโดด กระโดด yes boost สีแดง ไปได้ไกลมากๆ กระโดดได้อีก3ครั้ง กระโดด แม่งว้าวอีกแล้ว เข้าไปข้างใน โอเคนะครับ กูยอมแพ้ ผมยอมแพ้จริง ผมจะไม่ไปแล้วไอ้ตรงเนี้ยแถวๆตรงเนี้ย แม่งยากชิบหาย เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน ถามว่าคลิปนี้คุณได้ไปอวกาศหรือเปล่า คุณไม่ได้ไปนะครับ ตอนแรกกูนึกว่ามันจะไปไกลถึงอวกาศ
แต่จริงๆมึงหลอกกู